มันแคบไงยายไม่ได้อยู่นาเลย
โดยสบายดีพี่น้อง อันนี้เป็นสวนสาวลาวใต้นะ ดินสาวลาวใต้ซื้อไว้ตั้งแต่ซื้อดินตอนแรกเด้อพี่น้อง ตั้งแต่ซื้อตอนแรกเลยนี่ ตอนแรกของชีวิต ซื้อถิ่มไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อน บ่มีหยัง <laughs> มีแต่ป่า นี่ นี่ แม่ แม่สาวลาวใต้ก็สิปลูกมะนาว ปลูกมะนาว ปลูกต้นกล้วย ปลูกกล้วยนะ ปลูกมะพร้าวใส่ไว้นะ นี่ ดินตอนแรก สบายดีพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา อ่า รับชมบ้านของสาวลาวใต้เนาะ บ้านตั้งแต่สาวลาวใต้เกิด สาวลาวใต้ก็สิอยู่บ้านหลังนี้นะ ไอ้ แต่ตั้งแต่เคยอยู่นี่ดนนะพี่น้อง ดนละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่นะละ ถิ่มไว้หลายปีแล้ว พ่อแม่ก็บ่ได้อยู่ พ่อแม่เพิ่นก็สิไปอยู่นาพู้นพี่น้อง พ่อแม่สาวลาวใต้สิไปอยู่นา อ่า แต่วันเพิ่นสิมาจอบตั้งแต่ แต่เฉพาะวันพระนะ เขามาเยี่ยมมาเบิ่งซื่อซื่อบ่ได้มานอนดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศข้างในนะพี่น้อง สิพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชม ฮ้าย ไอ้บรรยากาศข้างในนะ อู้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  ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมข้างใน เข้าได้บ่บุ บ่รู้เขาเปิดจั่งใด
นี่นางเอียนางไก่บ่นี่
นางเป็ด <laughs> ไก่บ่ได้มา
นี่นางเป็ด
ตัวนี้นางเป็ด
โอ้
นี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ บรรยากาศข้างในพี่น้อง แต่ก็บ่มีคนอยู่ก็ยังสะอาดเด้พี่น้อง <laughs> ระวังมะพร้าวโดนใส่หัวนะหนู มีคนมาเป็น ระวังมะพร้าวอยู่โดนใส่หัว เพราะว่าไอ้แม่เพิ่นสิเข้ามา มาเยี่ยมมาทำความสะอาดทุกวันพระนะ <laughs> เพิ่นเข้ามาทำบุญเพิ่นก็สิเข้ามารับชมนำนะ นี่ อันนี้บรรยากาศข้างล่างนะ ดูบรรยากาศข้างบนนะ วังเวงวังเวง <laughs> วังเวงนะ สาวลาวใต้ก็ไม่ได้อยู่หลายปีนะ เป็นสิบกว่าปี ยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย ข้างล่างจะเป็นไว้เก็บของนะ สมัยบ้านนอกก็ไม่มีอะไรนะ เก็บไหปลาร้า <laughs> จะเป็นเก็บไหปลาร้านะข้างเนี่ย นี่อันนี้จะเป็นครัวนะ ครัวใหม่สมัยก่อนนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ มะยมต้นนี้สาวลาวใต้เป็นคนปลูกเองนะคะ สาวลาวใต้เป็นคนปลูกนะตอนนี้ แต่น่าจะเริ่มจะเริ่มตายแล้ว มันหลายปีแล้ว หูมะม่วงดกมากเลยนะ มะม่วงดกมาก เยอะมาก มันสวยไง เดี๋ยวเก็บมะม่วงไปกินกัน ตืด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  โอ้ย ดีดใส่ตาไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย ไม่ล่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนนะ บรรยากาศข้างบน ได้มะม่วงลูกนึง หนูขึ้นไปชมข้างบนไหม เอาบ้างมะพร้าวหล่นใส่หัว ขยับไกลๆจากต้น ทางขึ้นนะคะ ไม่รู้บันไดมันผุหรือเปล่า บ้านเลขที่ แต่รองเท้าขึ้นไปได้ ดูบรรยากาศข้างในพี่น้อง ดูพื้น มีแต่ขี้ฝุ่นนะคะ ไม่มีคนอยู่ไง สงสัยแม่ทำความสะอาดเฉพาะไอ้ข้างนอกข้างล่างนะ วันหยุด วันพระ ไม่ไกลหรอก อุ้ย อุ้ย ดูกุญแจ อ้าว เปิดไม่ได้ แม่เขาเปิดมัดยังไงเนี่ย อ๋อ แสดงว่าเขามัด อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างใน อู้ รูปสาวลาวใต้ยังมีอยู่เลย นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นรูปสาวลาวใต้นะ <laughs> รูปสาวลาวใต้ยังอยู่ ติดแม่จะติดใจ อันนั้นไม่มีคนอยู่นะ กางไว้เฉยๆ นี่ บรรยากาศนะ ของเพื่อนบ้าน อันนี้ต้น มะเฟือง โอ้ ตายละ นานละ เก่าแก่ไม่มีคนรดน้ำ ต้นดอกไม้ เข้าบ้าน เข้าข้างในไม่ได้นะคะ ประตูข้างล็อกข้างใน ล็อกจากข้างใน แม่ก็มัวแต่โฆษณาอยู่ ประตูข้างหลัง
ยอดวัดบ่แม่นยอดพูน นี่ดิกระจอก